ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ยายเนี่ย83แล้ว นะยังบอกหมดทั้งวันยายไม่ได้แต่งงานแต่ยายมีลูกเยอะจังเลย <laughs> พระทุกองค์นะคะ ยายขอถวายปัจจัยหน่อย จะได้บุญไปกับยายไง จะได้ไปด้วยกันนะ ปัจจัยของยายไม่มากหรอกนะยายตั้งใจอยากถวายอยากจะได้บุญกับพวกท่านมั่ง นะท่านนะ สาธุนะ
สาธุ
ตอนนี้นะ ยาย แย่เลย ตอนนี้เจ้าวาดจะใช้ใหญ่ละ หลวงพ่อยังไม่มีเงินไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รู้จะเอาไงอ่ะเขาเป็นเจ้าวาด สมัยแรกๆเขาก็เป็นลูกศิษย์ยายตอนนี้เขาเป็นเจ้าวาด ไม่รู้จะหนีไปอยู่ที่ไหน ถ้าจะหนีเขาได้ก็ต้องตาย อายุมันมากแล้วไปไหนไม่ไหวละ83แล้วนะท่านนะ แล้วพวกท่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ลูกยายทั้งนั้นเลย นะยายอายุ83คิดอ่ะยายคิดอ่ะเหมือนลูกยายนั่นยายรักเหมือนลูกยาย ยายบอก ยายไม่ได้แต่งงานแต่ลูกยายมีลูกเต็มวัดเต็มวาเลยมา ขอให้พระเณรทั้งหมดเนี่ยนะคะทุกองค์เลย ขอให้เห็นธรรมกายใสๆให้หมดทุกองค์เลยนะคะ แล้ว ให้เห็นธรรมกายใสๆให้ไปสวรรค์นรกได้เหมือนยายเลย